การที่สองนี่หนักๆก็ เล่นกับประชาชื่นงานเจ็ดสีแหละ
ครับ
งานเจ็ดสีงานนั้นเป็นคอนเสิร์ตอะไรไม่รู้จำไม่ได้ จำได้เหมือนกันแต่ แต่เป็นเดือนสิงหาแน่นอนก่อนจะยี่สิบสี่ก่อนจะยี่สิบสี่สิงหา สองวันมั้งสองวันหรือวันหนึ่งเนี่ยมันมีคอนเสิร์ตวันเสาร์เป็นคอนเสิร์ตอะไรไม่รู้ เราก็ไปกันเลยไปประมาณเจ็ดแปดคนไปก่อน เช้าแต่เข้าไปเจอเพื่อนในเจ็ดสี พอเข้าไปในเจ็ดสีปุ๊บตกใจ
ทำไมอ่ะ
มีบูกับชื่นสองเรียนกำลังปาขวดปาหินกันอยู่
เหมือนก็ใส่กันอยู่
เออใส่อยู่ในเจ็ดสีปาแล้วก็สองหอกันเราเข้าไปตึงตึงพอเดินเข้าไปปุ๊บทุกคนก็อยู่ทุกคนหันมาตบมือ มาแล้วเออ
สวัสดีครับพี่วิลลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหกว่าจะได้ตอนสองนะครับ มาสองรอบแล้วถ่ายไปสองรอบแล้วล่ะแต่พี่วิลลี่เขา feel เขาไม่ได้เขาศิลปิน
อืม ได้ศิลปิน
แต่กว่าจะถ่ายได้ตอนสองนี่จะล้านวิวนะ เก้าแสนแล้ว
ถึงเหรอครับ
เก้าแสนแล้วแต่ตัวจริงเนี่ยล้านไปแล้ว
อ๋อ ใครล้านกว่ากันดูสิ
ขอบคุณพี่บิลลี่ด้วย
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ผมได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ ได้เสื้อตัว
ได้ตัวเดียวเหรอโอเคการกุศลไป
เรื่องภาพยนตร์ โฟร์ คิง พี่บิลลี่ไปดูเรียบร้อยตอนนี้ก็ออกจาก จากโรงเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผมภาคหนึ่งเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีครับไงอันดับแรกก็ต้องขอบคุณบริษัทเนรมิตฟิล์ม
โอ้
ที่ว่าทำหนังเกี่ยวแนวอาชีวะออกมา
อ่า
ให้ ทุกคนได้ดูได้รับชมได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งของเด็กเด็กช่างนะแล้วก็ขอบคุณพุทธิพงศ์
อ่าครับ
อ่านะพุทธน้องพุทธแล้วก็ทนายเอกนะที่เป็นอ่า
อ๋อผู้อำนวยการสร้าง หรือเอกบุญพล
ที่ เออเอกบุญพลนี่ดูแลทุกอย่างนะดีก็ขอบคุณมีการโทรไปคุยขอบคุณส่วนตัวบ้างแล้ว
วันก่อนเห็นโทรมาสั่ง Underground ไปใช่ไหมบาส ทนายเอกอะ อ๋อครับ
คู่ละสี่หมื่นนะนะ
จนกี่พันนะบาสกู้กี่พันนะ
คู่ละห้าพันห้า
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวขึ้นให้ถ้ามีอะไรสั่ง Underground ได้นะ
เฮ้ยต้องเอา Underground มามาวางก่อนนะเนี่ย ให้เขาเอามาให้ผมเนี่ยต้องเอามาวางโชว์เลยนะเออเออ
เอาเอาเอาบาสบาสเร็วๆไม่ต้องไม่ต้องปีนไม่ต้องเดี๋ยวถือให้
ไม่ได้ อ๋อต้องวางโชว์
มานี่ ไปหยิบมาหน่อยได้ดูดิ
ต้องวางโชว์ขอบคุณต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณพี่บาสมาก
บาสเอามาให้เลย
บาสมาให้
โอ้โห
เป็นรองเท้าสะสมที่เกรงใจมากเลย เป็นรองเท้าเอ่อแนวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบรนด์เนมเมื่อก่อนในยุคที่เอ่อไอ้นี่กำลังดังให้ดูนี่ก่อน อันจะกล่าว
อ่า
อันนี้เข้ามาให้จริงๆนะบอกขอบคุณมากๆเลยบอกว่าอือเป็นรองเท้าสะสมอะเสียดาย
อืม
จะกล้าใส่ไหมเนี่ยราคาราคาป้ายติดอยู่เก้าพันกว่าบาทอะ อืมแต่ถ้าเขาเล่นหากันน่าจะไปหลักเกือบสองหมื่นแล้วนะดูราคาสินะ
อืม
อืม
อืมครับ
เบอร์อะไรเนี่ยพอจะวัดได้ไหมดูได้
จะได้สัก
สวยครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะอันนี้เขามาให้
อันนี้มาให้อันนี้เป็นของ
มาให้ มาให้เป็น
ของมาให้ด้วยเด็กเด็กเขาเรียกว่า
อ่าด้วยความชอบส่วนตัวไม่ใช่สปอนเซอร์
พิศวาสพิศวาส
เออไม่ใช่อันเดอร์กราวไม่ได้เข้าสปอนเซอร์นะแต่เป็น
รักมากครับเนี่ยอย่างน้อยๆต้องไม่กล้าใส่ครับ
นะ
อืมแต่ถ้าใครจะซื้อบอกนะ
อ่า
แล้วก็ ขอบคุณพี่จ๋าย
อ๋อที่เล่นเป็นบิลลี่
พี่จ๋ายที่เล่นที่เล่นเป็นบิลลี่แสดงออกมาได้ กระชากอารมณ์หลายๆคนรวมทั้งผมด้วย
จ๋ายไททศมิตร
อืม ใช่จ๋ายไทยสมุทรไทยทศมิตรขอโทษที
อืม เออแล้วในไททศมิตรเคยฟังเพลงเขาบ้างไหม
จริงๆฟังเพลงเขามานานแล้วนะแต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าเขาร้อง
เหรอ
อาจจะเป็นแบบว่าเหมือน เอ่อคนที่อายุเยอะไปแล้วก็คือจะฟังเพลงไหนเพราะติดหูก็จะฟังฟังแต่ไม่รู้ว่าใคร
เออ
รู้ว่าไทยทศมิตรแต่ไม่รู้ว่าคือใครอะไรประมาณนี้เพิ่งมารู้จักตอนที่มาแสดงเลยนะ
อ๋อ
พี่จ๋ายน่ารักน่ารักถือ
อ่า ครับ
ถือกระเป๋าใบกับ
น้ำ
ขวด โอเค
<laughs> จ๋ายเนี่ยเขาก็ร้องเพลง แต่งเพลง
แม้วันใดที่โลกใบนี้ไม่มีที่ยืน
ที่เขียนว่าบิลลี่อินทรา
อืมก็ ขอบคุณครับที่ว่าเอาชื่อมาทำให้คนรู้จักคำว่าบิลลี่ธีระนี่น่าจะรู้จักไปทั้งประเทศแล้วมั้ง
ใช่ครับ
อืม
อืมตอนนี้จะออกไปต่างประเทศแล้วล่ะทั้งประเทศลาวแล้วก็ไปถึงอเมริกาไปยุโรป
อืม แล้วเพลงก็พอทำให้เราพอฟังแล้วก็
ไปจีน
ทำให้เราคิดถึง
คิดถึงใคร
คิดถึงพี่ดาทุกครั้งฟังอะไรคิดถึงทุกครั้ง
เหรอ
อืม
โอ้เราเรา จิตใจเราอ่อนไหวขนาดนั้นเลย
มันก็เป็น
ตัวตัวจริง
จริงๆแล้วเราเราเนี่ยคือเป็นคนอ่อนไหวนะอ่อนไหวอ่อนแอแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกมาทางสีหน้าหรือการร้องไห้ไม่มีหรอกแต่จะเป็นคนคุ้นคิดมากกว่า
อ่า อืม
ประมาณนี้
คุณงาน
อาจจะมีบ้างงุนงานงุนเงียน <laughs> ไอ้นี่ก็คิดอ่ะก็คือคิดอันไหนก็คือสามารถจะเก็บมาคิดซะมากกว่า
อ่าในเนื้อเรื่องภาพยนตร์กับเรื่องจริง
เนื้อเรื่องภาพยนตร์ในภาคหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วที่มันตรงตัวเลยก็คืออารมณ์
อารมณ์
อารมณ์หรือเหตุการณ์อะไรต่างๆเงี้ยตีคงตีกันอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวเนี่ยไม่ใช่
อ่า
เป็นการเสริมสร้างเติมแต่งโดยผู้กำกับพุทธเนี่ย
อืม
เขาจะเอามาจากเด็กอาชีวะหลายๆคนมาใส่ที่ตัวละครตรงนี้นะที่ผมอืมและนี่คือปัญหาของเด็กช่างแต่ละคน
อืมมามิก อืม อ๋อ
ซึ่งเอ่ออยากจะให้คนดูได้เห็นมุมมองตรงนี้
อืม
บางคนมีปัญหานี้บางคนไม่ได้แบบว่าเออดีพร้อมเลิศประเสริฐสีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอืมประมาณนี้ก็ เป็นการแต่งเติมแต่เป็นเรื่องจริง
อืมอืมครับ
อืม มาใส่ตัวละคร
ย้อนกลับไปเรื่อง ชีวิตตอนวัยรุ่นของพี่บิลลี่อ่ะบิลลี่เป็นคนนิสัยยังไงตอนเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วผมก็เป็นคนในนี่นะเราอ่ะเราเป็นคนค่อนข้างจริงๆอ่อนไหวนะอ่อนไหวจริงๆ
เหรอ
เอ่ออ่อนไหวแต่ก็ อ่อนไหวฟังอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยจะอ่อนไหวเออแล้วก็ บวกกับความรุนแรงด้วยรุนแรงนิดนึงอารมณ์รุนแรง
อารมณ์
จะมาโมโหใครแล้วจะต้องแบบ หาที่ระบายหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อืมประมาณนี้
ถ้าถ้าขึ้นแล้วก็คือแบบ
ลงยาก
ลงยาก
อืม
แล้วน้องชายอ่ะ
น้องชายอ่ะน้องชายก็จะเป็นคนเรียบร้อย
ไม่ไม่ได้มีอารมณ์รุนแรงแบบ
ใช่ใช่
แบบบิลลี่ใช่ไหม
อ่าเขาก็คนรุนแรงนิดนึงเอาแต่ใจนิดนึงอืมประมาณ
อ่า อ่าบิลลี่ก็คือทับเหมือนที่ตีมะพร้าวก็เคยบอกว่าบิลลี่เนี่ยถ้าใครรู้จักก็จะเป็นคนเหมือนกับทำลายข้าวของหน่อย
ก็นิดนึงสมัยนั้นถ้า
ไม่นิดมั้ง
นิดนึง <laughs> ก็นิดนึงก็อารมณ์รุนแรงแหละทำลายข้าวของเฟี้ยงนู่นเฟี้ยงนี่พังนู่นพังนี่อะไรเงี้ย
เออ
ก็เหมือนคนบ้าก็คือคนไม่มีสติอืมเออประมาณนั้นไม่มีสติ
เอ อ อืม
การกระทำไปพร้อมอารมณ์ ไม่มีสติเพราะถ้ามีสติก็จะคิดยับยั้งได้
อืม อืมโทรศัพท์นี่เปลี่ยนไปกี่เครื่องฮะถามจริง
จะพูดที่หาว่าแบบ ประมาณสามสิบกว่าเครื่อง
สามสิบ
อืมปาโทรศัพท์ทิ้งไง
โอ้โห
อืม
นาฬิกา
นาฬิกาไม่กี่เดือนสี่ห้าเดือน
ทำลายข้าวของคนอื่นอีกอะเยอะแยะมากมาย
อืม มีด้วยเหรอวะ
มี
เออเออช่างมันเถอะอย่าไปอย่าอย่าไปคิดรื้อฟื้นความหลัง
อืม อ่ะอ่ะก็ตอนนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่ก็ยังมีอารมณ์นี้อยู่ป่ะถามจริง
มีไหมก็มีอารมณ์โมโหอ่ะแต่ก็จะไม่จะไม่ทำไม่ทำอีกแล้วเพราะว่าด้วย อายุประมาณขนาดนี้ละอายุขนาดนี้ละมันไม่ควรที่จะไปแบบเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่มี ก็จะโมโหแต่ถ้าโมโหคนนี้ขับรถ
อ๋อ อ๋อ
ขับไปเรื่อย
อืม <coughs> ในวัยรุ่นเนี่ยก็คือแบบเหมือนกับว่าเป็นคนที่เหมือนกับระวังตัวป่ะ
ๆระวังตัว
ระวังใคร
ระวังก่อนเมื่อก่อนจะจะเหวอ จะหลอนเทคโนประชาชื่นมากเออจะหลอน
เออฮะ ไปกินเหล้า
กินเหล้าจะหลอน
แล้ว
ก็ประมาณแล้วไปปุ๊บถ้าเรานั่งกินเหล้าเนี่ยก็แรกๆก็กินดีอ่ะก็คือเมื่อก่อนเขาเรียกแปลงร่างหรือภาษาเลื้อนอะไรเงี้ย แปลงร่างพอเมาได้ที่แล้วปุ๊บจะเริ่มคิดเออเริ่มคิด
เลื้อนละ
มีโจทย์ปะวะเราหันซ้าย หันขวาโต๊ะนั่นใช่ป่าวะเอ๊ะโต๊ะนี้ผมยาวใช่ไม่ใช่มั้งโต๊ะปุ๊บก็นั่งกินไปพอหันมาทีปุ๊บถ้าโต๊ะข้างหันมาสบตาปุ๊บ พอดีถ้าตาชนตามึงมึงแน่เลย <laughs> เรียบร้อยโต๊ะนั้นโดน <laughs> ประมาณนี้
ใช่ไหมใช่ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่าไม่รู้แต่โดนแล้ว <laughs> อืมประมาณนี้
อ๋อบ่อยครั้ง
บ่อยครั้ง
แล้วสังเกตยังไง
นะ
ผมบ๊อบ
ผมบ๊อบผมยาวอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วมึงแน่เลยชัวร์ ไม่มองว่าจริงๆเขาอาจจะหันมามองธรรมดาอย่างเงี้ย
เออ
ประสบตาไปใช่แล้วมึงไม่ต้องรอรอบสองมึงโดนก่อนเลยอะไรประมาณนี้ละ
เล่นก่อน
เล่นก่อน
ซัดเขาก่อนเลย
ซัดก่อนเลย
อ๋อคือโหนี่เรา เป็นคนระวังตัวตลอดเวลาเลยเนี่ย
ก็ระวังอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยสุดยอดอืมเข้าเรื่องแล้วกันว่าตอนสองที่ค้างไว้คือเรื่องสหายรัก
สหายรักเทคโนประชาชื่นอ่า
เทคโนประชาชื่นนะฮะเพราะเขาอยู่แก๊งสามสองสามสองนี่วิ่งจาก สนามหลวงไป
ปากเกร็ด
ปากเกร็ด
อ่า
อืม ยังไงก็ต้องเจอกับทางประชาชื่นสายหกหกใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะจะเจอคอนเสิร์ตเยอะจะเจอแบบรถเมล์สวนกันเจออยู่สองครั้งมั้งสองครั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
อ่าถ้าจำไม่ผิดมันถ้ามันผิดพลาดอะไรข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษด้วยเพราะนานแล้วก็เกือบสามสิบปีแล้ว
สามสิบแล้ว
อืม
อืมเป็นไงบ้างถ้าเจอกันแล้วตอนนั้น
เจอแล้วช่วงนั้นปีสามสี่เทคโนโลยีประชาชื่นนี่กำลังช่วงสร้างชื่อ อ่าชื่อเข้ามาแล้วล่ะ
อ๋อ
อืมช่วงสร้างชื่อ ก็ขึ้นมาเบียดมาเบียดแล้วขึ้นมา ก็ติด top four แล้วล่ะอืม
อ่า
มีเจออยู่ครั้งหนึ่งครั้งที่ว่า <coughs> ตีกันแรงๆเราไป ไปงานรู้สึกไปงานโรงเรียนอะไรนะกรมชลมั้งกรมชลปากเกร็ด
อ๋อ
เออ
อืม
ก็นั่งรถกลับมา
ครับ
นั่งรถย้อนกลับมา ก็มาสวนกับแก๊งหกหกตรงสี่ย่านนั่งเรียนนั่งเรียนชวศิลป์เนี่ยตรงนั้นอ่า
อ๋อ
พอสวนรถเมล์มันติดฝั่งนู้นก็ติดฝั่งนี้ก็ติด พวกเห็นนะเอาเฮ้ยชื่นเว้ย บอกแล้วหันมองเออ ใช่ว่าก็เลยก็เลยลงกันลงปุ๊บของประชาชื่นเขาก็ลงมาอยู่คนละฝั่ง แต่งานนั้นอ่ะเรามีมีดอยู่สองเล่ม
สองเล่มทั้งคันเลยนะ
ทั้งคันมีดสองเล่มปืนกระบอกหนึ่งอีโบะอีโบะแต่อีโบะไม่มีลูก
อ๋อ แล้วทั้ง ทั้งทั้งคันกี่คนเนี่ยทั้งแก๊งเลย
วันนั้นน่าจะประมาณสิบสี่สิบห้าคนได้เด็กอินถ้าจำไม่ผิดนะปีหนึ่งปีสอง
เออ
ถ้าจำไม่ผิดเป็นงานโรงเรียนนะงานเรียนของ
กรมชล
อ่าโรงเรียนชลประทานมั้งใครพาไปพวกดุ๊กไอ้รองเนี่ยแหละพาไปอ่า
อ่า อืม
ก็เมากันมา ก็เลยมายืนจังก้ากัน
โหปะทะงี้เลยเหรอ
อ่าปะทะกันเลยก็ยันกันเออไม่มีใคร
สองฝั่ง
ก็ชักมีดมา สามไอ้สาม
ไปสามไปด้วย
ไอ้สามถือปืน อ่าสามถือปืน
อ๋อ
สามถือปืนแต่ปืนไม่มีลูก เออแน่นอนกูจำได้เพราะเพิ่งไปเอาไปเอาปืนกันมามีมีดมีมีดสั้นอยู่สองเล่ม เขามายืนมีรถหกหกอยู่แล้วก็รถสิบล้อไม้อ่า
สิบล้อไม้
เอ่อสิบล้อที่ว่ามันเป็นไอ้กระบะเป็นไม้อ่ะหกล้อ
หกล้อ
เออก็ยืนมองแล้วบอก เอา วันนั้นอ่ะคือมาทั้งคันเราที่ใส่ช็อปใส่ช็อปประชาชื่นอยู่ด้วยวันนั้น
โอ้โหใส่ชอบชื่นเลย
เออใส่ช็อปประชาชื่นอยู่
อืม
ก็ ใครบอกเอ้าลุย ไอ้สามเอาปืนเล็งไป เล็งไปทางนู้น ไอ้อ่องมันเฟี้ยงมีด เฟี้ยงมีดใส่แล้วมันมีดไปปักไอ้รถสิบล้อดังปั้งทางประชาชื่นคงคิดว่า เรายิงไปแล้วก็แตก
เออ
พอแตกนี้ก็วิ่งไอ้อ่องวิ่งไปหยิบมีดแล้วก็มีมีดวิ่งเข้าไป จะเข้าไปไล่ไล่ฟันว่างั้นเนี่ย
เออ
ชื่อก็เหมือนเหมือนแบบแตกกันนะคือช่วงจังหวะแรกเนี่ยเราได้เปรียบวิ่งเข้าไปไล่ฟันเขา อ่า
ทางเขามีประมาณกี่คนนะ
ก็น่าจะเยอะอยู่น่าประมาณยี่สิบกว่าคนได้มั้งแต่มัน
อืมเพราะแก๊งหกหกแก๊งใหญ่ฮะ
แก๊งหกแก๊งใหญ่แก๊งใหญ่ วิ่งขึ้นไปเราก็จะขึ้นไปบนรถเมล์ ปุ๊บมันก็แตกเราก็แตกแล้วไล่ไล่กันไปไล่กันมา แล้วก็ขึ้นมารถเมล์บนรถเมล์ก็เหลืออยู่ประมาณสามสี่คน ที่ก็ถือมีดขึ้นไป
อ่า
ประชาชื่นอยู่บนรถก็เอาไดย่าเนี่ยฟันลงมาตรงที่โหน
อืม
ฟันมาปั้งโดนไอ้ตัวจับอย่างเงี้ย
อ่า
ชื่อบอกขึ้นมาขึ้นมาเราก็ขึ้นไม่ได้บอกมึงลงมาดิขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่า
ไอ้บาลมาก็ยืนแบบ อะไรอยู่ในสางก็ปืนจ่อไปแต่ว่ามันก็ยิงไม่ได้ไง
อืมเพราะไม่มีลูก
ถ้าวันนั้น เออถ้ามีลูกวันนั้นคงจะเออ
อืม
คงจะล้าวกัน ก็ประมาณเกือบนาทีมั้ง เราก็เลยบอกปุ๊บหันมาบอกไปถอยแล้วก็ถอยคันนี้ทางเราก็ถอยไปแล้วทางเราไม่มีอะไรแต่กลุ่มที่ไล่แตกกันไปเนี่ยมารู้ทีหลังว่า เออเหมือนโดนเขาตั้งลำได้แล้ว
แตกเขาแตกไปไหนไปข้างข้างล่างเหรอ
แตกออกมันมันมันแตกไป ไม่ไม่แน่ใจว่ามันแตกออกไปยังไงคือเหมือน
คือคือคือขึ้นรถเมล์ส่วนหนึ่ง
คือเป็นส่วนอยู่บนรถเมล์ประมาณสามสี่คนเออข้างล่างอีก
แล้วก็แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างอีก
ของเราก็แตกเป็นกลุ่มไงไล่ไล่ไล่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ไปไงเออ
อ๋อ
ก็ตรงที่เขากลับลำได้แล้วเนี่ยก็คือมารู้ที่หลังว่า ชื่ออีกคันเนี่ยกำลังมามาต่อตูด
เออเขามาสองคันเลยเหรอ
เออ ได้เนี่ยน่าจะมาล่วงหน้าแล้วมารอรถหรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเออ
โอ้โห
คันนี้ก็ลงมาคันนี้ก็ดำปึ๊ดเลย
<laughs> สอง มาสองคันเลย
เออนั่นแหละ
ก็มีการปะทะกันอยู่
นั่นแหละแล้วก็เราก็แตก ไม่ไหวแล้วอืม
โอ้โห
ประมาณนั้น
แค่คันเดียวกูก็ว่าหนักแล้วนะ
ช่วงช่วงนั้นแก๊งหกแก๊งใหญ่สุดเราเราก็บอกให้ถอย นี่ก็มีมีสามมีรองไอ้รองเนี่ยไอ้รองสามสองเนี่ย
อ่า
ไอ้รองเอออยู่ด้วยกันสามคนสี่คน ที่แตกมากลุ่มนี้นะ
อ่า
ก็มีทางเด็กปีสองพวกโจพวกโจ โจพวกแปะอะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะมันนานมากต้องข้อมูลผิดพลาดขอโทษด้วย ก็ไล่ก็ไล่ไปแล้วก็เลยบอกเอ้ยถอยบอยสามถอยก็ถอยวิ่งข้ามฟากมากระโดดที่รถเมล์ซึ่งเราก็มองหาเพื่อนอยู่ ก็ไม่รู้ไปไหน มารู้อีกทีว่า ชื่อกลับลำได้ก็
เหมือนชื่อเขาตั้งตั้งตั้งตัวได้รวมตัวได้
ไล่ฟัน เออก็ไล่ก็สวนเราไปเราก็โดนไล่ฟันกระเจิงไปก็เป็นรู้สึกของเราก็โดนฟันด้วยคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วใคร
อ่า อ๋อ
โดนฟันแล้วก็โดนดึงเสื้อไป
โดนดึงเสียช็อป
อ่าเสียชอบไปแต่ไม่เสียปุ๊บตำรวจมาจับได้
อ๋อ
อ่าประมาณนี้ก็ในเหตุการณ์นั้นที่แรงหน่อย
อ๋อ
อ่า แล้วก็ที่ว่าเจอแรงๆอีกครั้งที่สองปีสามสี่น่าจะ
แต่แต่งานนั้นเอาเอางานนั้นก่อนงานนั้นก็คือแบบว่าก็ตีกันไปตีกันมาก็โดนฟันด้วยแล้วก็
อ่า
อาจจะเสียช็อปด้วยตอนนั้นแต่
อ่าโดนดึงช็อปไปแล้วแต่ตำรวจเข้ามาล็อกได้
เออ มาล็อกได้
อ่ามาล็อกพอดีแหละน่าจะ
อืม ก็เลยคือคือต้องสลาย
เออก็สลายก็สลายกันไป
เราได้แจ้งความแล้วว่าที่โดนฟันหรืออะไรเงี้ย
เขาตำรวจล็อกไปแล้วก็ต้องไอ้นี่อยู่แล้ว
ต้องต้อง
ก็เป็นคดีไปแล้ว
เป็นคดีไป
มา
อ่าก็ก็เป็นการปะทะครั้งครั้ง
ประมาณนี้ อ่า
แรกๆเลยเพราะปีสามสี่น่าจะอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่ง
อ๋อ
แรกๆเลยอืม
ใส่ช็อปชื่นด้วย
ใส่จอบชื่นอยู่
โอ้โห เฮีย อ่าตัวเฮียเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ก็โชคดีนะเห็นใครก็บอกว่าเห็นเพื่อนใครบอกว่า เหมือนวิ่งตามเราอะแต่คิดว่าเราเป็นชื่นไงเสื้อดำ
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ฟัน
อ๋อ
อืมไม่ใช่อีแล้วคงหลังเวอร์แล้วล่ะอะไรประมาณนี้ อืมวิ่งตามฟันเราด้วยล่ะแต่เราก็วิ่งไวอ่ะวิ่งวิ่งไม่หันหลังอ่ะ
อ่า
<laughs> วิ่งไววิ่งไวอยู่
โอเคก็เป็นครั้งแรกแรกๆช่วงแรกๆแล้วกันก็มีอีกครั้งหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นน่ะที่ก่อนที่ได้เสื้อมาเพราะว่าเกเรก็มีเล่าเหตุการณ์เขาอินกับชื่นที่ปะทะกัน
อืม อืม อืม
ตอนนี้กลายเป็นมิตรที่ดีกันแล้วนะฮะเรื่องเก่าๆอะไรก็แค่มาพูดคุยมาเล่ากันสนุกสนุก
นะครับ เอามามาเล่านะถ้าไงไงไงถ้าเกิดมันผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยนะทางเทคโนประชาชื่นอะไรกันก็เล่า
เออ ครับผม ครับอ่ะก็เป็นเหตุการณ์แรกแล้วมีเหตุการณ์อีกไหม
เหตุการณ์ที่สองที่หนักๆก็ เล่นกับประชาชื่นงานเจ็ดสีแหละ
ครับ
งานเจ็ดสีงานนั้นเป็นคอนเสิร์ตอะไรไม่รู้จำไม่ได้ จำได้เหมือนกันแต่ แต่เป็นเดือนสิงหาแน่นอนก่อนจะยี่สิบสี่ก่อนจะยี่สิบสี่สิงหา สองวันมั้งสองวันหรือวันหนึ่งเนี่ยมันมีคอนเสิร์ตวันเสาร์เป็นคอนเสิร์ตอะไรไม่รู้
แต่เจ็ดสีเนี่ยไปหลายครั้งมากแต่ครั้งนี้คือยกมาสักเคสหนึ่งใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าเคสนี้เคสนี้ก่อนก่อนสถาปนายี่สิบสี่ก่อน Black Day เขานะ น่าจะเป็นวันที่ยี่ยี่สิบหรืออะไรนี่แหละก่อนก่อนเขาสถาปนามันมีคอนเสิร์ต เจ็ดสีก็ไปกัน เราก็ไปกันเลยไปประมาณเจ็ดแปดคนไปก่อน เช้าแต่เข้าไปเจอเพื่อนในเจ็ดสี พอเข้าไปในเจ็ดสีปุ๊บตกใจ
ทำไมอ่ะ
มีบูกับชื่นสองเรียนกำลังปาขวดปาหินอยู่
เหมือนก็ใส่กันอยู่
เออแต่อยู่ในเจ็ดสีปาแล้วก็สองหอกันเราเข้าไป ตึงตึงพอเดินเข้าไปปุ๊บทุกคนก็อยู่ทุกคนหันมาตบมือ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่เรามากันเจ็ดแปดคนแล้วโอ้โห เยอะมากเยอะจริงๆวันนั้นชื่นกระบูเยอะมาก
แล้วอินนี่มึงมาชุดแรกกะมาเจอเพื่อนแต่ข้างในไม่มี
เอาเข้าไป นะ ทีแรก ไม่มีใครเลย มีอะไรมาประมาณเจ็ดแปดคน
เออ
เจอเวลาชื่นคนหนึ่งยืนยืนอยู่ข้างป้อมเนี่ยแต่ว่าสองหอกันอยู่ไอ้มาแค่นี้เหรอวะหนมกรุบ เราก็ไม่กล้าไม่ไม่ไม่กล้าแบบต่อปากต่อคำบอกเออ สักพักเขามันก็ปุ๊บพอเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มเราก็ยืนใกล้ต่อหอไอ้เหี้ยยังไงวะ ชื่นกับบูก็เอาอีกปลากันไปปลามาอีกสักพักสองหอไล่ชื่นออกไปหมดเลย
ไล่ออกไปหมดเลย
ไล่หมดเลย
ออกหมดแล้วป่ะ
ออกหมดเลยชื่นออกหมดเลยอืมคราวนี้ก็เหลือแต่บู แล้วก็เราพวกเราเจ็ดแปดคน ไอ้เหี้ย
ทำยังไง
เราคุยบอกเฮ้ย ออกดีกว่าวะ สงสัยจะไม่ไหวเว้ยอะไรเงี้ยบอกเออออกก็ออก แล้วก็ออกเดินออกมา ออกมาก็ปุ๊บมาเจอแก๊งประสิทธิ์ยืนอยู่หน้าซอยประมาณสิบกว่าคนบอกโอ้โหนี่บอก
เออ
ใจชื้นขึ้นมาเด็กแก๊งประสิทธิ์ไปอีกประมาณสิบสามสิบสี่คนพวกกล่องแปดสิบ
อ่าฮะ
พวกทิศเก๋อะไรเงี้ยพวกไอ้วงไอ้วัดอะไรมาแบบเออโล่งใจพวก พี่ตองพี่ตุ๊กอะไรมา ถ้าจำไม่ผิดแต่น่าจะมาแล้วชุดแปดสิบชุดนั้นอ่ะ
โอ้นี่ถือว่ายี่สิบยี่สิบกว่าแล้ว
เออก็รวมกันไปยี่สิบกว่าแล้วโอเคแล้วพอไหวเว้ย
เข้างานป่ะ
นะไม่เข้าแล้วบอกออกเลยดีกว่าบอกชื่อออกไปแล้วอะไรเงี้ย เออ บอกเออเดี๋ยวมันคงดักกันอยู่ข้างหน้าละอะไรเงี้ยเราก็ไปไปขึ้นแล้วก็เดินไปคราวนี้ก็หยิบของหยิบของก็มีมีด มีมีดปืนไม่มี เราขึ้นรถไปขึ้นรถไปตรงหมอชิตเมื่อก่อนคนเยอะใช่ไหม
อ่า
ขึ้นสายอะไรไม่รู้จะไปลงเสาวรีจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ไปมีครับ ขึ้นรถไปก็ขึ้น
แล้วสามเก้าเขาไม่มากันเหรอวะ
น่าจะยังมาไม่ถึงหรือยังไงก็ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจำไม่ได้
อ่า
เออ ไอ้ห่าน่ากลัวชิบหาย
อ่าเขาเตรียมของแล้วเพื่อจะขึ้นรถกลับไปเสาลีไปฐานที่มั่น
อ่า เออเออไปทางที่บ้าน กลับเสาเรียพอปุ๊บเขาขึ้นป้ายแรกเห็นปุ๊บคันนี้เห็นชื่อเขายืนเป็นลายทางเลยก็เขาคงจะมาดักเราอะแหละ
อ่า
เราบอกเฮ้ยเงียบเงียบเงียบอะไรเงี้ยเราขึ้นไม่มีใครโหนขึ้นไปเข้าไปแบบโอ้โหเราก็มองเห็นยืนลายทางสักพักไปถึงตรงหน้าขนส่ง ขนส่งทางบกอ่ะ
อืม ครับ
เออป้ายนั้น ก็มีชื่อเขายืนจีบหญิงอยู่สามสี่คน
อ่า
บอกให้ชื่นไว้ชื่นไว้อืมเราก็บอกเอ้ยเงียบเงียบเงียบพอรถจอดปุ๊บเราก็ลงวิ่งไปไล่ฟัน เออไล่ฟันประชาชื่น
ครับ
อ่าชื่นก็แตกวิ่งไปทางโน้น
ทางไหนทางย้อน
วิ่งวิ่งย้อนไปเข้าไปหมอชิด
อ่า
ย้อนขึ้นไปหมอชิด เราไล่ฟันเราก็ลงไปคันนี้ลงกันหมดทั้งคันรถเลย อืม ลงลงทั้งคันรถวิ่งไปปุ๊บสักพักไอ้ชุดที่ไล่ฟันเนี่ย มันมีพวกแก๊งมาสิบเนี่ย ไล่ไปเราก็วิ่งตามไป สักพักถอยหลังวิ่งกลับมา
เพราะ
เพราะชื่อวิ่งมาเต็ม <laughs> วิ่งมาเต็มเลยโอ้โหแล้วก็ ไม่ไหวเว้ยสักพักเฮ้ยถอยถอยมีปืนไม่มีปืนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็ถอยวิ่งมาคันนี้ชื่นวิ่งตามไล่ยิง ตั้งแต่ไอ้ป้ายขนส่งวิ่งมาถึงไอ้ทางเข้าโรงเรียนบรรจ
โอ
นึกออกไหม้ไอ้แยกนั้นน่ะ
อ่าอ่า
วิ่งไปคันนี้แตกไปแล้วเด็กอินแตกไปแล้ว ผมเนี่ยกูเนี่ยวิ่งเข้าไปในโรงเรียนบรรจสามคนเข้าไปหลบ เขาเข้าไปหลบ เขาปิดโรงเรียนปึ้งปึ้งวิ่งมาโอ้โหมันแตกเลยคือมีมียิงด้วยอะไรปั้งปั้งอะไรเงี้ย
โดนโดนใครบ้างไหม
ไม่โดน วิ่งเข้าไป
ฟันนะ
นะตอนนี้ไม่โดนพวกเราก็วิ่งกันระเบิดเถิดเทิง
โดนฟัน
อืม
แปดสิบ
ไอ้งานที่มึงโดนฟันหัวที่ว่าไอ้แว่นช่วยงานเลย
ไม่ไม่ใช่อืม
ไม่ใช่งานนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนะ ก็ไป แล้วก็ไปปุ๊บเข้าไปอาจารย์ที่โรงเรียนปัญจขับรถมาส่งที่เสาวรี
อืม เอาเหรอโอ้โหสามคน
เออ สามคน
และอีกยี่สิบคนน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ยังไงก็มาเจอที่เสาวรี มาเจอกันที่เสาวรีก็มาคุยบอกว่า
คือรอดหมดไม่โดน
รอดหมดไม่มีใครโดน
เดี๋ยว
มาที่เสาวรีก็บอกว่าอ่า เราวิ่งแล้วแตกคือมันแตกเป็นกลุ่มแล้ววิ่ง วิ่งเข้าไปในป้อม ไอ้เล่าให้ฟังไม่รู้ใครเล่าให้ฟังจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าใครเล่าบอกพอวิ่งเข้าไปป้อมเลยบอกหยุดนะมึงชื่อยิงใส่ป้อมเลยตุ้ม ตำรวจตำรวจมองไปเลย
เหรอ
แล้วก็รู้สึกคนนั้นโดนจับ
เหรอ
ถ้าข้อมูลผิดพลาดไงก็ต้องขอโทษด้วยอันนี้เขาก็มาเล่าให้ฟังอีกที
โอ้โห
แล้วก็คือไม่ได้ตามเรื่องก็ไม่มีใครแจ้งความอะไรกันก็คือรอดกันหมด
รอดหมด
งานนั้นเออ
โอ้โห
หลังจากลงไปไล่ฟันกันหวานและสี่คนยืนจีบหญิงอยู่โดนแล้ว น่าจะชื่อไอ้ที่ลงไปว่าน่าจะเป็นไอ้ชื่อจืดมั้งจืด
เด็กอิน
เด็กอินเด็กอินเคยเรียนอินแล้วไปเรียนชื่น
อ๋อ
น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะต้องไงข้อมูลผิดพลาดก็มันนานมาก
เอ่อ สามสิบปีได้อืม
เออเออเออนั่นแหละ
เอ่ออ๋อก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าระทึกอยู่เหมือนกันนะ
อะไร เออ ระทึกอยู่
ขนาดแปดสิบว่าสายแข็งเลยนะ
วันนั้นเขาเยอะมาก เยอะมากเยอะ
สายแข็งของของอินเลยแหละสายเนี่ยลองจากสามเก้าลงไปนี่ก็
เออ เออผมว่าปีสามสี่สายแข็งแปดสิบยุคทิศต๋องทิศเก๋ทิศตุ๊กทิศตุ๊กอ่า
โอ้โหเลย แหม
สายแข็งมีพวกไอ้วงไอ้วัดอีหน่องอีหน่อยมาหมด เรียบร้อยตีนแตกหมดทุกคนเออ
อ่า
เออ
โอ้ ก็เป็นเรื่องราวสนุกสนุกในงานเจ็ดสีแต่พี่วิลลี่เนี่ยเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมายเลย
อืม อือฮึ
แต่นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง
อ่า
ครับเรื่องของ สหายรักก็จบไปประมาณแค่สองเรื่องพอเดี๋ยวถ้ามี
อือฮึ อืม
ตอนสี่ตอนห้าค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
เออไว้นึกออกอ่ะ มันก็มีแหละแต่ไม่อยากเล่า
<laughs> อ่ะก็ตอนสมัยเรียนเนี่ยนะอาชีวะยุคนั้นการบุกไปหน้าสถาบันเขา มีหลายเหตุการณ์เอาสักเคสหนึ่งก่อน
ไม่มีก็จะมีมีอาชีวะศิลป์นะมั้งตอนนั้นเรื่องที่ว่าเขามาเอาป้ายโรงเรียนเราป้ายที่ว่าป้ายตรงป้อมพระสุเมรุนะ
อ่าฮะ
เอ่อป้ายที่มันเอียงมาที่ว่าจะพังเป็นป้ายไม้
ปีหนึ่ง
อ่า ปีหนึ่งเราอยู่ปีหนึ่ง
อ่าฮะ
อืม ก็คือเหตุการณ์วันนั้นอ่ะมา มาโรงเรียนแล้วถามมีคนก็บอกว่าเราไม่ได้สังเกตหรอก ป้าย <laughs> ป้ายหายหรือป้ายอยู่ไม่เคยสังเกตละ
คือคือไม่ได้สนใจป้ายเลย
ไม่ได้ไม่ได้สนใจเออ
เออฮะ
ก็มาเขาบอกเฮ้ยป้ายโรงเรียนหายบอกป้ายป้ายตรงไหนวะป้ายหน้าป้อมเราอ๋อป้ายป้ายหน้าป้อมอ้าวแล้วใครเอาไปอ่ะก็คุยไปคุยมาก็บอกว่าเด็กวัดศิลป์เอาไป
อ่า
เออเด็กวัดศิลป์เอาไป แล้วก็ปุ๊บเขาเขาก็คุยกัน งั้นเย็นนี้บุกเอ่อ
อ๋อ
บุกไปโรงเรียนปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลย
ก็ไปก็ปีหนึ่งปีสองไป ตกเย็น
ไปยังไงกันบ้าง
นั่งสายเก้าไป
ใส่เก้า
อ่านั่งสายเก้าเพราะสายเก้าไปไปเข้า นั่งเรียนเขาเลย
อ่า
ก็นั่งสายเก้าไป พอนั่งสายเก้าไปไปถึงก็
เมาไหมตอนนั้น
ไม่เมาไม่เมา
ไม่ไม่ได้ขึ้นตอนอยู่น้ำหลวงก็ไม่ได้ดื่มกัน
อืม ไม่ได้ดื่มไปเลย พอเลิกเรียนปุ๊บไปขึ้นรถไปเลย
อ่า อืม
ก็ไปลงนั่งเรียนก็ลงไป
อ่า
ถล่มเขา ถล่มโรงเรียน ไปพังลงพังรถ วิ่งลงไปพอรถจอดหน้าประตูบอกอ้าวจอดทุกคนก็วิ่งลงไป มันมีเอ่อวิ่งลงนี่เลยอาจารย์เห็นอาจารย์เขาจะปิดประตูเราก็ไป ผลักไปถีบประตูอาจารย์ก็วิ่งแตะ ก็เข้าไปแล้วก็ มีปืนนี่อยู่ปืนปลอม
อ่า
เอ่อไปปืนปลอมเราก็วิ่งเข้าไปโรงเรียนเขาก็วิ่งออกมาสวนน่ะ แต่เราก็ใช้ปืนแบบยิงก็ยิงดังปั้งปั้งปั้งอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะยิงได้
เออ ยิงได้
แต่
เนี่ยไม่โดนเพราะมันปืนปลอม
<laughs> แต่มัน
แต่ว่าทำให้คนชะงักอยู่นะช่วงนั้นเป็นรอบบ่ายเขามั้ง
อ่า
เป็นรอบบ่ายในโรงเรียน แล้วก็คงทุกคนก็เข้าไปพังนู่นพังนี่พังนั่นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เข้าไปพังโรงเรียนเขาแล้วก็ไปยืนอยู่ เป็นสเกลหน้าดันไม่ให้เขาเข้ามา แล้วก็ทุ่มเก้าอี้ทุ่มโต๊ะลงมาปุ้งปังปุ้งปังแต่ก็ไม่เออแต่ไม่มีการทำร้ายกัน
โยน
เพราะว่าเหมือนมันเป็นช่องว่างเขาก็กลัวเรา
อ่า
เราเข้าไปเราก็กลัวแบบพลาดโดนดึงอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นไปของไม่หนักมีแต่มีด
อ่า
นึกออกไหม แต่ด้วยความอารมณ์ที่ว่า เน้นมาทำลายโรงเรียนมากกว่าเออเออเน้นมาทำลายโรงเรียนแล้วก็นักเรียนเขาเข้าเรียนหมดแล้วมั้งรอบรอบบ่ายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
ประมาณเนี้ยอืม
เราสนุกสนานกันเลย
ก็สนุกสนานก็พังกันไป
เกมบ้างไหม
เออ ไม่มี
ไม่มี
รอดตายหมด
เออใช่เพราะว่าหลายๆคนก็เหตุการณ์นี้ก็เล่ากันหลายคนแล้ว
รอดหมดรอดหมด เออรอดหมดรอดหมด
ก็รอดกันหมด
รอดกันหมด
อืมน่าจะป๋าบ้างถ้าต้องมาเคลียร์จ่ายตรงจ่ายตังค์
เออไปเคลียร์อีกวันใช่อีกวันหนึ่งอาจารย์เข้ามาที่โรงเรียน
เออ
เขาบอกมีการถ่ายวิดีโอไว้นะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย ก็เชิญนะอะไรเงี้ย พอเราขึ้นไปตอนที่อาจารย์เชิญอาจารย์บอกเนี่ยคนนี้ใช่แน่นอนเลยชัวร์ <laughs> ชี้ที่เรา
ทีนี้มึงอะ
เออใช่
เออ
สรุปเสียคนละสามร้อย
เหรอ
เออสามร้อยไป
แต่ว่าศิลป์กับอินเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้กันจริงๆก็ไม่ค่อยมีปัญหากันเท่าไหร่นะจะมีเป็นเพราะเฉพาะกลุ่มบางกลุ่ม บางกลุ่มเพราะว่าน้องเราก็เรียนอาชีวศิลป์เราก็ยังบอกไว้ว่าถ้าเจอจะกินลงมาเช็คอะไรเงี้ยก็บอกแล้วเป็นน้องเราอะไรเงี้ยเป็นน้องที่บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เออ
ก็มี
ก็มี <coughs> มันมีงานงานหนึ่งซึ่งมันมีในรูปอะว่าศิลป์กับอินทราไปจับมือกันอะไรกันเพราะอยู่ใกล้ๆกันน่าจะมีการระหองระแหงกันอยู่เรื่อยๆเล็กๆน้อยๆอยู่
ก็มีช่วงนั้นอาจารย์เขาจะ
ใช่ไหม
เขาจะประสานกันไงช่วงช่วงหลังแบบว่าเหมือน เราก็ ก็ไม่บ่อยนะพูดถึงก็คือแบบโรงเรียนใกล้กันอะไรอย่ามีเรื่องเหมือนอาจารย์เขาบอกให้เป็นอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมเขาอยู่ใกล้กันจริงๆนะเพราะสามสองนี่ต้องผ่าน
ก็มีตัวแทน ตัวแทนไป ผ่านก็ผ่านทุกวันนะ
ผ่าน ผ่านหน้าโรงเรียน
เออ
ก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปจีบ หญิงพนิษฐ์สามเสนอะไรเงี้ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยรอรถอะไรเงี้ย
เออ
ก็เจอเขาเดินมาของเขา
ก็ไม่มีอะไรกัน
เราก็ไม่ไม่มีอะไรไม่ยุ่ง
เออ
ก็เป็นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มเฉยๆอืม
อืมครับก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ <coughs> เล็กๆน้อยๆเพราะว่าก็เล่ากันมาหลายคนแล้ว
อืม
มายืนยันจากพี่บิลลี่อีกนิดนึง
อืม
อ่าแล้วมีไปอีก หน้าโรงเรียนอีกใครบ้างไหม
มีตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ได้เรียนแล้วล่ะเรามามาเที่ยวตอนเช้ามามาเที่ยวจะไปกินเหล้ากับพวกแก๊งสามสอง
อ๋อยังรักอยู่
แก๊งสองก็
พัดพาหัวใจพี่ลอย
แก๊งรักก็มาโผล่โผล่มา จะไปไหนกันจำไม่ได้แล้ว
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
ไปอยู่แถว
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปให้ถึง
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่ นวลน้อง